วิ่งมาก็หนึ่งรอบครับ บรรยากาศก็ดีดี เนี่ย ผ่านมา ผ่าน เดี๋ยวพาดู fisherman fisherman เวียงเก่า ทุกวันนะครับเนี่ยผมเดินมาเห็นทุกวัน นี่สมุนมาด้วยมากับสมุนเนี่ยสมุน ไอเสือไอเสือ ทุกวันอ้าวเป็นยังไงวันนี้
ครับก็ได้ถึงกันครับ
เจ้ นะครับ บรรยากาศทุกวัน นี่ผลงานใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวพาดูผลงานครับ โอ้เข้าท่าครับ ก็ได้นะครับเนี่ย เห็นไหม มันจะเพิ่งมาใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อ ได้เสียงแล้วตัวเป็นปลา ปลาอะไรเนี่ย
ประตู
ปลากระสูบเนาะกับปลา
ปากกา
ปลากาปลากานะครับ โอ้นี่ที่เวียงเก่าครับ เวียงเก่าขอนแก่นครับ Fisherman เวียงเก่า อ๋อ ได้ตกทุกวันได้ทุกวัน เห็นป่ะ
ครับ
อ๋อ วันนี้มัน อากาศมัน ชื้นๆยังไงไม่รู้นะปลาไม่ค่อยเข้าเสียหรือยังไง เข้าดีอยู่ Fisherman Fisherman นะครับ ดูบรรยากาศนะฮะ นี่อย่างเงี้ยครับ เนี่ย ดูไปโน่นขอบฝั่งโน้น วันนี้อากาศครึ้มๆนะครับ ถ้ามันฝนจะตกเหมือนกันเนี่ย ถ้ามันฝนจะตกเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็พอได้อยู่นะครับเนี่ย ก็ได้ กับข้าวตอนเช้านี่แหละ ไปเรา ออกเดินทางต่อ ดูวิวทิวทัศน์ต่อครับ ถ่ายดู บรรยากาศเวียงเก่าครับ นี่ รอบบึงหนองคูนะครับ บึงหนองคู บึงหนองคู บรรยากาศรอบบึงหนองโควันนี้ครับ อากาศก็ถือว่าเยี่ยมนะครับ แจ่มแจ่มอยู่ ถือว่าเยี่ยมเยี่ยมวันนี้เยี่ยมอยู่ ดีดีมากอยู่ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ